สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนนวมินทร์นะฮะ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นสะพานลอยนะ ถนนนวมินทร์นะฮะ นวมินทร์เท่าไหร่นี่ นวมินทร์72นะฮะ เนี่ย ถ้าเกิดใครอยากค้นลงใน Google หรืออะไรอย่างนี้นะฮะ เนี่ย นวมินทร์72นะ เห็นชัดเลย ซอยนวมินทร์ปากทางซอย72นะฮะ ตรงนี้นะฮะ นวมินทร์72ปากทางเข้าตลาดปัฐวิกรณ์นะฮะ ที่เห็นอยู่นี่เห็นไหม เห็นชื่อตลาดอยู่นั่นนะฮะ ตลาดปัฐวิกรณ์นะฮะ นี่ ตลาดปัฐวิกรณ์นะฮะ มีเพื่อนๆหลายท่านบอกว่าเข้ามาไม่ถูกนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้านะ นี่นะฮะ คือถ้าเกิดเอารถยนต์มานะ ก็คือเข้าไปข้างในมีที่จอดรถนะ มีที่จอดรถอยู่ข้างในนะฮะ มีลานจอดรถอยู่ข้างในนู้นถ้าเกิดเข้าไปนะ แต่ถ้าเกิดเอามอไซค์มานะ ก็จอดแถวนี้นะฮะ เรียงแถวนี้ได้เลยเนี่ยสองข้างนะฮะ ค่าที่จอดรถก็10 บาทเอง นะฮะ จอดทั้งวันเลย10 บาทนะฮะ ตรงนี้ นะฮะ นี่นะฮะ ปากทางนะ ตลาดปัฐวิกรณ์เนี่ยจอดรถ30 บาทตลอดวันนะเขามีเขียนบาทเนี่ย จอดรถยนต์นะฮะ30 บาทต่อวัน วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาร้านพี่หนุ่มนะฮะ ร้านเครื่องเสียงมือสองนะฮะลำโพงมือสองที่ตลาดปัฐวิกรณ์เนี่ยมีป้ายโรงเรียน ผมจะพาเดินเข้าทางนี้แล้วกัน เอาง่ายๆเลย นะฮะ พาเข้าเดินเมนทางนี้ มาถึงสะพานลอยเนี่ย ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวจะมีทางเข้า ง่ายๆเลยนะฮะ หลายคนเข้ามาไม่ถูกนะ เมื่อกี้เข้าไปทางถนนนู้น เนี่ย ถ้าเกิดมาตรงสะพานลอยใต้สะพานลอยก็จะมีทางซอยนี้นะฮะ เนี่ย ซอยนี้เห็นปะ นี่นะฮะ ผมพาเดินเข้าทางนี้เลย ก็จะมีเสื้อผ้าขายเยอะแยะเลยนะฮะ เนี่ย รองเท้ากระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย มือสอง แบรนด์เนม นะฮะ เสื้อผ้านักศึกษาถูกๆ20 บาทเงี้ยโหตัว20 บาทเอง นี่นะฮะ20 บาททุกตัว60 บาท นะฮะ ก็มีรองเท้าขายนะฮะ กระเป๋าเพียบเลย มีของใหม่มือสองมีหมดนะฮะเนี่ย ผ้าห่มนะฮะ แค่นี้เอง นี่ร้านแกอยู่ตรงนี้เองนะฮะเนี่ย แค่ตรงนี้เองนะฮะเนี่ย เนี่ยก็เดินเข้ามาแค่นี้เอง แต่ถ้าเกิดจากมาทางถนนนะฮะ มาทางถนนก็จะทะลุมา เนี่ยทะลุมาทางนี้นะฮะ นิดเดียวเองนะฮะ เนี่ย ถึงแล้วนะฮะ ตรงนี้เอง นี่นะฮะ สวัสดีครับ พ่อยังไม่มา ไปจอดรถอยู่กำลังมา ร้านจอดรถข้างในใช่ป่ะ โอเค นี่นะฮะ ก็ร้านตรงนี้เองนะฮะ เนี่ย เดินเข้ามา จะเดินเข้ามาจากทางไหน ถ้าเกิดมาทางร้านจอดรถนะฮะ จอดรถก็เดินมาฝั่งนู้น เป็นซอยตรงนี้เองนะฮะ ถ้าเกิดใครมาไม่ถูกนะ เห็นสมาชิกบอกว่ามาไม่ถูกกันหลายคนนะฮะ เนี่ย ใกล้ๆแค่นี้เอง เห็นไหม ผมเดินเข้ามาตรงนี้เอง นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีเสื้อผ้าขายเยอะแยะเลยนะฮะ เนี่ย เต็มไปหมดเลยนะฮะ เนี่ย ก็จะมาเจอร้านเครื่องเสียงอยู่ร้านเดียวตรงนี้แหละ นี่เขามีของใหม่มาลงอีกแล้วนะฮะเนี่ย มาเป็นรถเข็นเลย นี่นะฮะ เพิ่งเอามาลงเลยนี่ โอ้โหนี่เพียบเลยอันนี้เพิ่งเอามาลงเลยใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาคุยมาดูราคากันนะฮะเนี่ยเขาบอกว่าทางเนี้ยถูกผมว่าประมาณตัวละ390เองมั้งเนี่ย <laughs> เดี๋ยวต้องรอพ่อมาก่อนนะเดี๋ยวบอกราคาผิดไม่เป็นไร นี่นะฮะโซนี่เนี่ยมาลงเพียบเลยวันนี้นี่ เห็นไหมฮะโซนี่อย่างเงี้ยรุ่นเนี้ย มีแฟนๆถามมาเยอะนะสมาชิกถามมาเยอะว่าโซนี่รุ่นนี้รุ่นนี้ คือเป็นแฟนคลับโซนี่นะฮะ เหมือนผมเลยนี่มาเป็นลังเลยดูดิ นี่นะฮะสงสัยปีใหม่นี้ลุย เต็มที่นะฮะนี่ JVC ก็มี อู้ JVC รุ่นนี้นะฮะโอ้โหไม่เห็นมานานแล้วเนี่ย นะ JVC ดูดิ นี่นะฮะ เนี่ยน้องเขากำลังเอามาลงอยู่เลยนะฮะเพราะว่าเอาของมาลงแล้วคุณพ่อเขาไปจอดรถ ข้างในนะฮะ นี่นะฮะมีที่รองด้วยตรงนี้นะฮะ ถ้ามาเนี่ย มีที่นั่งให้ลองเสียงเนี่ยโอ้โหจัด โอ้โห จัดซะอย่างนี้เลยเนี่ย แอมก็เยอะนะฮะเนี่ยโอ้โหเครื่องขยายเสียง นะ integrated amp receiver โอ้เพียบนี่ นะอันนี้เป็น receiver นะ นี่นะฮะ pre นะฮะมีนี่ด้วยไม่ใช่ receiver เป็นนี่ฮะ pre มีวิทยุนะฮะแล้วก็เนี่ยตัวเนี้ยเป็น ตัวนี้เป็น integrate เลยเนี่ย integrate amp นะฮะ ของโซนี่ด้วย โอ้โหนี่โซนี่รุ่นนี้ เขาบอกที่นี่เขาเป็นสินค้ามือสองนะฮะจากญี่ปุ่นก็คือญี่ปุ่นแท้เลยนะฮะก็คือบางตัว made Japan เลยนะฮะ made in Japan เนาะอย่างโซนี่อะไรพวกเนี้ย บางทีก็เป็นโซนี่ที่ เป็นตัวแทนในไทยนะก็คือว่าไฟ220อ่ะนะ ก็คือเหมือนกับว่า คล้ายๆกับ เป็นตัวที่เข้ามาขายในไทยอ่ะนะผู้แทนอยู่ในไทย นะฮะเพราะฉะนั้นบางตัวจะเป็น220โวลต์นะฮะ แต่บางตัวมาจากญี่ปุ่นเลยก็110เอง110ไม่ใช่110เองไฟ110อ่ะนะฮะ ดูดิ เรียงเป็นตับเลยเป็นตับเลย โห นี่สูงขนาดนี้ นี่นะฮะ จัดร้านสวยนะฮะเดี๋ยวนี้ก็คือว่าสามารถเดินมาลองลำโพงได้ทุกตัวเลยนะฮะ นี่เขามี Merry Christmas ด้วยนะฮะจะปีใหม่ละ โอ้โหนี่ EQ นะฮะ โอ้โห EQ อะไรเนี่ย นะตัวปรับเสียงนะ EQ นะ มาแล้วนี่สวัสดีครับโอ้โหไปจอดรถไกลเหลือเกินฮะ เอาของลงเมื่อกี้มีของลงมาใหม่เต็มเลย
ใช่มันเดี๋ยวเอาของมาเพิ่มให้
เมื่อกี้ผมพาสมาชิกเดินมาจากนู่นเลยหน้าปากทางเพราะว่าหลายคนมาไม่ถูกเลยเนาะ
ครับผม อ๋อใช่ถ้ามาง่ายๆไปจับหลักตรงปากซอย 72เนี่ย
ใช่ไหม ใช่ปากซอยเขารู้สึกเขาย้ายป้ายนี่แต่แรกป้ายอยู่ฝั่งนี้ย้ายไปฝั่งนู้น
อ่าใช่
72ใช่ไหมเมื่อกี้ผมพาเดินเข้ามาเลยสะพานลอยเลย
ใช่เดินสะพานลอยเข้ามาเนี้ยง่าย
เรื่องของเรื่องคือเขามาไม่ถูก
อ๋อครับ
และโทรหาคุณคุณก็ไม่รับ
เออเยอะเยอะได้เยอะ
ใช่ไหม ต้องขออภัยใช่ป่ะ
ไม่ค่อยว่างด้วยใช่โหนี่ยุ่งมากเลยใช่
สายเยอะมากเลยเนาะ แล้วอะไรนะแล้วก็ ไลน์ก็บางทีอ่านไม่ทัน
อ่านไม่ทันเดี๋ยวเด้งมั่งไม่เด้ง
เต็มยัง ไลน์เต็มไหม
เกือบแล้วพี่
ฮะ
20,000 <laughs> กว่าเกือบ30,000เลย
นี่ต้องให้ลูกชายทำเป็นไลน์ Official แล้วมั้ง
เดี๋ยวต้องทำใหม่เดี๋ยวหลังปีใหม่ทำ
ผมว่าต้องทำไลน์ Official แล้วนะเพราะว่ามันรับ
ใช่ต้องทำลายใหม่
ถ้าเกิดเป็นไลน์ account อะ
ใช่
ไลน์เบอร์มันได้ไม่เยอะนะ
ได้ไปเยอะแล้วแล้วเวลานั้นรับไม่ได้ถ้าไม่ขุดรับไม่ได้เลย
ใช่คุณต้องลบของเก่าออก
มันเยอะ ใช่มันเยอะมาก
แล้วลูกค้าบางทีลบไม่ถูกลบมันรับเข้าไม่ได้
ใช่ หายหมดเลยใช่
ใช่ต้อง
เดี๋ยวหลังปีใหม่เราทำใหม่หมดเลย
นี่มีลูกชายลูกสาวช่วยใช่ไหมเนี่ย ผมว่าต้องทำไลน์
<laughs>
Official ให้พ่อหน่อยต้องทำไลน์
ครับ
Official ให้พ่อแล้วนะ เนี่ยเป็นอะไรนะคุณต้องทำเป็น
ครับ ครับ
เครื่องเสียงมือสองตลาดปัฐวิกรณ์อะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่
หนุ่มแหม
ต้องทำใหม่นะเดี๋ยวผมต่อเครื่องเสียงแป๊บนึงเอาเข้ามา
นะ ได้เลยได้เลยอันนี้เพิ่งมาเลยนะเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะ
เพิ่งเอาลงรถมาเมื่อกี้
นี่โซนี่มีคนถามถึงโซนี่เยอะเหมือนกันเนาะเป็นชุดๆไม่เป็นไรคุณจัดไปก่อนเดี๋ยวผมพาลูกค้าเดิน
โอ้ตัวนี้สุดยอดเลย
ใช่
90% สภาพสวยมากเลยได้มาจากบ้าน
นะ
ไอ้รีโมทมันอยู่ไหนนะกุ้ง
นี่นะฮะมีแหลกเครื่องเสียงด้วยนะ
รีโมทมันอยู่ไหนเนี่ย รีโมทนี่ให้จับอยู่ไหน
นี่นะฮะ
เอามานี่
ก็คือเขาส่งต่างจังหวัดนะฮะแล้วก็ลำโพง390ก็มีด้วยนะ หลายๆอย่างวิ่ง
มีเข้ามาเกือบ50 ตัวลำโพง 350
ใช่ มีบางคนถามถึงโซนี่เนาะพวกโซนี่แบบรุ่นที่เงี้ย
นี่ รุ่นนี้
รุ่นแบบจอยเกมเงี้ยที่สมัยก่อนคอบบ้าเงี้ย
เนี่ยสุดยอดเลยใช่นี่สภาพคลิปเลย
โอ้มาแล้วเนาะ
F7 ตัวนี้ไม่ใช่ F9 รุ่นรองท็อปโอ้แต่ตัวนี้ก็สุดยอดนี่สภาพ
นะ
นางฟ้าเลย แกะกล่องเลย
เนี่ย
นี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณจัดของก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกันนะเดี๋ยวให้เขาจัดของก่อนนะเพิ่งมาเพิ่งเปิดสดๆนะผมมาเดี๋ยว จัดของให้เรียบร้อยก่อนวันนี้เราดูร้านไปก่อนนะดูลำโพงสบายๆเพราะว่าคลิปนี้ผมตั้งใจจะพาเดินมาเฉยๆแหละแล้วก็พามาให้ถึงเนาะแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคลิปหน้ามาดูกันเนาะว่ามีอะไรอัปเดตใหม่มั่ง และที่สำคัญคือ390 บาทนะฮะจะพามาดูอีกแล้วลำโพง390นะฮะเอาแบบว่าไม่เกินพันแล้วกันนะ เป็นการแบบเป็นของขวัญปีใหม่เลยแล้วกันเนาะ นี่นะฮะ แต่ของขวัญเขามีอยู่เรื่อยๆนะ <laughs> ไม่ต้องปีใหม่นะแต่ว่า เทศกาลนี้เดี๋ยวจัดเต็มนะฮะ ไปถึงนู่นเลยหลังปีใหม่ไปเลยนะฮะ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวปีใหม่นี้เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้ ลูกค้าอยู่เดี๋ยวมีราคาให้เขา
โอเคจัดแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเอาของลงก่อนนะฮะเดี๋ยววันนี้ สบายๆเนาะเดี๋ยวผมจะปิดคลิปก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปช่วยเขาขนลงข้างใน นะ ฮะก็เดินมาได้เลยนะมาลองได้เลยปีใหม่นี้หยุดไหมเนี่ย
ปีใหม่นี้ก็น่าจะ2 วันไหม
ฮะ
2-3 วัน
หยุดใช่ไหมฮะ หยุดวันไหนไม่รู้
ก็ดู ถ้าจะอย่างช้าก็น่าจะเป็น
1 2แถวนั้น1 2 3 1 30พาลูกไปเขาดาวหน่อย30
30
31 1อะไรแถวนั้นเนาะ
อาจจะเป็น30
ก็น่าจะหยุดเนาะ
31 1
แต่หลังปีใหม่มา2 3 4อะไรมาปกติ เนาะ พักผ่อนมั่งนะฮะทำงานมาทั้งปีแล้วเนาะ ก็ไปเที่ยวมั่งนะฮะ เดี๋ยวเขาจัดไปก่อนนะเดี๋ยว อันนี้ คงเข้ามาถูกกันแล้วนะฮะถ้าดูคลิปนี้นะเข้าไม่ถูกก็ไม่รู้ทำไงแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวหลังปีใหม่เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งเป็นเขาจะมี LINE Official แล้วกันเนาะเพราะว่าบ่นมาเยอะว่า LINE เต็มนะ <laughs> แอดไม่เข้าไม่ตอบไม่อ่าน โทรไปไม่รับอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> เพราะมันเยอะฮะมันเยอะมาก นะ ผมเข้าใจเลยนะว่าเยอะนะเพราะว่าลูกค้าทักกันมาตลอดนะใครมาถึงก็ add ไลน์ add ไลน์ add ไลน์
นี่เบอร์ใหม่ที่ผมดูที่เพื่อนแนะนำใหม่เกือบ300-400อ่ะ
นะแล้วเบอร์โทรอีกนะ เบอร์โทรนี่ก็กิงกังกิงกังตลอดนะ
ครับ
รับไม่ทันนะฮะ เครื่องเล่นคาราโอเกะก็มีนะฮะ
ช่วงนี้ยุ่งหน่อย
AJ ก็เดี๋ยวว่ากัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเตรียมแผ่นมาเดี๋ยวค่อยเปิดแผ่นผมได้เลยนะโอเค
ครับ
นี่ฮะเขาเอาลูกๆไปช่วยกันนะฮะก็เดี๋ยวช่วงปีใหม่นะลูกๆมาเพราะว่าของมันเข้าเยอะนะฮะพาลูกๆมาช่วยกันขายเนาะ เพราะว่าบางทีลูกค้าเข้ามาไม่ทันนะฮะเนี่ยมาเป็นลังอย่างนี้เลย อ่ะใครมาไม่ถูกดูนะฮะคลิปนี้นะนี่นะฮะหน้าร้านเนาะ ดูหน้าร้านเนาะนี่นะฮะ เดินมาอย่างนี้เนาะ อ่ะ